สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่หาน เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองแก้วนะครับ อ่างห้วยเหือ เมื่อก่อนเคยใจน้ำได้นะครับ โดยที่เอาน้ำไปทำการเกษตร คือใจ ทำนา ในฤดูฝน แล้ว ทำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในฤดูแล้งนะครับ คือได้สองอย่างนะครับ ปัจจุบันนี่อ่างห้วยเหือ มันตื้นเขินครับ และน้ำต้นทุนของห้วยเหือ มันจะมีเฉพาะฤดูฝน ทำให้อ่างเก็บน้ำได้น้อยนะครับ แล้ว อ่างห้วยเหือเนี่ย ตัวเนี้ยมันรั่วนะครับ มันซึมอยู่ตลอดปีนะครับ บ่สามารถซ่อมแซมได้ แล้วการบริหารจัดการน้ำ เป็นรางส่งน้ำอย่างก็ มีมาเมินแล้วครับ มันชำรุด บ่มีการ ซ่อมแซมอย่าง บ่มีผู้ดูแล ตอนนี้ก็เลยใจ น้ำ อ่างห้วยเหือเนี่ย บ่ได้ครับ ทำให้เกษตรกร ที่เคยทำนา มีรายได้ลดลงครับ ผลกระทบ ของการใจน้ำอ่างห้วยเหือที่ว่าใจบ่ได้นะครับ ก็คือบ่สามารถปลูกข้าวในฤดูฝนได้ ก็หันมาปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แทนนะครับ แต่ก็เสี่ยงนะครับ เพราะว่าปีใดที่ แล้งๆ ชาวบ้านก็บ่มีรายได้ครับ เพราะว่าขาดทุนแหมครับข้าวโพดมันมันแค่แก่นนะครับบ่ได้น้ำทำให้ ชาวบ้านมีหนี้สินสะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนฤดูแล้ง ชาวบ้านก็อย่าหว่านถั่วแขกถั่วมันไว้นะครับ รอน้ำหมอกน้ำเหมยตอนหน้าหนาว แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่า มันบ่ค่อยหนาวก็บ่มีน้ำหมอกน้ำเหมยนักครับ ก็คือเนี่ยให้ ถั่วแขกถั่วเขียวถั่วมันอย่างนี้นะครับ มัน เก็บเกี่ยวผลผลิตบ่ค่อยได้เต็มที่นะครับ ก็เนี่ยให้ชาวบ้าน มีหนี้สินเพิ่มขึ้นแหมครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสมบูรณ์ธรรมลังกานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านของบ้านหุแก้วหมู่ที่สองอำเภอหนองมงไคจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้ก็ได้นำมาเสนอเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอ่างเก็บน้ำนะครับก็เป็นเขตของหมู่ที่สองก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยย้อยนะครับที่ด้านเห็นด้านที่ด้านหลังนี้นะครับ เมื่อก่อน ที่ทำใหม่ๆนะครับก็มีการปลูกพืช เกี่ยวกับเป็นข้าวเป็นข้าวโพดนะครับก็ได้ผลผลิต ก็ดีพอสมควรนะครับแล้วก็ช่วงหลังๆมาสัก สี่ห้าปีนะครับมีมันก็มีเป็นตะกอน เรื่องไหลลงมานะครับก็ทำให้ ปริมาณน้ำน้อยลงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางประตูน้ำก็ได้เสียนะครับ ก็เลย ทำให้ การส่งระบบส่งน้ำนะครับ ได้บ่ดีเท่าที่ควรนะครับก็เลย มีปัญหา ตอนนี้มาซ้ำซ้ำๆซากๆมาหลายปีนะครับเราก็เลย ตึกมารูนมานะครับกับผมก็ได้ไปเข้าทาง ไป เกี่ยวกับศูนย์น้ำนะครับที่ศูนย์น้ำของอบจ.แป ก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้มานะครับ ก็ได้ นำเอา บริหารจัดการตัวนี้นะครับมาทำ กับที่อ่างของหนอง อ่างของห้วยเฮียนี้นะครับ เขาก็มี การ ทำหลายอย่างนะครับเกี่ยวกับ ที่ว่า จะเสริมก็คือเสริมคันของ สปริงเวย์นี่เพิ่มขึ้นแหมประมาณแหมหกสิบเซนนะครับก็เพื่อให้จะได้น้ำเพิ่มขึ้นแหมประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งแสนลูกบาศก์นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ทำขุดลอกนะครับขุดลอกลง ตามลงไปถึง ถึงชลประทานนะครับก็เป็นเจียหญ้าเป็นจุดเป็นจุดไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ปลูกข้าวข้าวโพดกันนะครับจะได้ขุดลอกไป โดยนี่ลงไปนะครับแล้วก็ทั้งหนอง ก็มีหนองหลวงนะครับหนองหลวงก็ได้สร้างประตูน้ำไว้แล้วก็มีเป็นของกรมอุทกภัทรเป็นได้มา ขุดลอกให้ นะครับได้หลายปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้น้ำปริมาณ ก็นักพอสมควรนะครับ แล้วก็ยังหนองน้อยนะครับกำลังจะเริ่ม จะขุดลอก แล้วก็ได้สร้างประตูน้ำไว้ กักเก็บน้ำนะครับไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ได้ใจกันทั่วถึงนะครับก็ขอขอบคุณกับทางศูนย์น้ำอบจ.แปนะครับที่ได้ ให้ความรู้หลายๆอย่างนะครับที่ เขาได้นำเอาไปมาศึกษามาไปเรียนรู้มานะครับ มาเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำได้ครบวงจรนะครับก็ ให้กับพ่อแม่พี่น้องตำบลหัวแก้วได้ มีน้ำใจน้ำ ที่ว่าทางการเกษตรได้ครบวงจรนะครับขอบคุณจัดนักครับ